สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาอยู่ที่นา บ้านหนองม่วงตำบลห้วยแคนอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมานะคะ ทุกคนสังเกตหญ้านะคะ เห็นไหมคะ หญ้านะคะ แล้วก็แห้งมากเลยนะคะ ได้ผลพวงจากพายุมานะคะทำให้พอมีน้ำบ้างก็คือพอได้ใส่ปุ๋ยก็คือ ตรงที่มีน้ำก็จะสวยนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แตกต่างจากปีที่แล้วมากเลยนะคะ วันนี้วันที่20 ตุลาคม 2566 นะคะ นี่นะคะ สภาพก็คือตรงนี้มีน้ำนะคะ ก็เลย มีออกรวงได้นะคะ ใส่ปุ๋ยแล้วนะคะ อันนี้ดูสิคะ ความแตกต่างนาผืนเดียวกันนะคะ ตรงมีน้ำกับไม่มีน้ำนะคะ ความโชคดีของเรา ก็ไม่โชคร้ายเลยทีเดียว ตอนแรกเราคิดว่าแต่มันจะไม่มี น้ำมาให้นะคะ ก็มีพายุมาเมื่อตอนปลายเดือนกันยานะคะ บ้างนะคะ พอทีนี้เราก็รอพายุอีก ก็ยังไม่มานะคะ ก็คงได้แค่นี้ค่ะ 50% จากผืนนาผืนใหญ่แปลงนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับ หลายๆจังหวัดนะคะ ที่บางท่านก็ นาบางที่ก็น้ำท่วมนะคะ บางที่ก็แล้งเหมือนเรานี่แหละนะคะ เราน่ะเป็นนาโคกนะคะ หรือนาดอนนะคะ นาที่ต้องอาศัยน้ำฝนนะคะ พอไม่มีน้ำฝนเราก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าเราไม่มีน้ำตรงไหนที่จะสูบได้ อย่างสระที่เราขุดไว้ก็ไม่พอนะคะ ที่จะปล่อยน้ำหรือสูบน้ำมาใส่นะคะ ร้อนมาก น้ำแห้งเร็วมากเลยนะคะ เพราะว่าเริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ ก็ ลมมาก็น้ำก็จะแห้งเร็วหน่อย ตรงนี้นะคะ ที่สวยที่ออกได้คือมีน้ำก็มีแค่นี้แหละค่ะ แต่ที่อื่นก็หญ้านะคะ เนี่ยค่ะนี่อ่ะด้านนี้บ้าง เนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ มีแต่หญ้าทั้งนั้นเลย ก็เราก็ยังดีใจแหละว่าพอได้มีข้าวพันธุ์ไว้สำหรับ ปีหน้านะคะ ตอนแรกเราคิดว่าโอ้พันธุ์ข้าวเราก็จะไม่ได้แล้ว เพราะว่าแล้งมากแล้งจริงๆ นะจากปรากฏการณ์ นะคะ แล้วก็ได้ยินข่าวว่าปีหน้าก็จะแล้งอีกนะคะ โอ้ แต่ไม่รู้จะหาน้ำจากไหนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราสูบมาหรือว่ายังไงเราก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ ในการจ้างสูบน้ำหรือเราสูบเองก็ต้องเสียค่าน้ำมัน น้ำมันก็แพงด้วยนะคะ ได้แค่นี้แหละ ชีวิตชาวนา นาดอนนะคะ นาดอนไม่ใช่นารุ่มเนาะ นี่ดูนะคะนี่ มันมีทั้ง อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ก็เหนื่อยอยู่เนาะแต่ยังไงได้เป็นอาชีพของบรรพบุรุษนะคะ ก็มีแถวนี้ปลูกอ้อยเยอะแยะนะคะแต่เราไม่ทำเพราะว่า เราจะต้องไปซื้อข้าวกิน นะคะแต่นี่เราได้พอทำพอได้ข้าวกินนะคะ แต่ถือว่าถามว่าลงทุนเยอะไหมเยอะค่ะ ทำเยอะก็ลงทุนเยอะเนาะทำน้อยก็ลงทุนน้อยธรรมดา ทำนาไม่มีทุนเลยไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเราต้องจ้างทั้งรถไถรถเกี่ยวนะคะ ถึงเราจะมีของเราเองเราก็ซื้อมันก็เป็นทุนอยู่ดีนะคะ โอเค ทั้งภาคด้วยเหนื่อยด้วยตรงนี้ก็มางามนะคะก็จะมีทั้งงามและไม่งาม ตรงนี้ไม่งามนะคะ เนี่ยอย่างที่เห็นนะคะ ไปแล้วค่ะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะอาทิตย์หน้า นะคะสำหรับอาทิตย์นี้สวัสดีค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะ